อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับสู่รายการครูสอนชีวิต รายการครูสอนชีวิตเป็นรายการใหม่ที่จะนำเสนอเรื่องราวของบุคคลที่คอยให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา ตามแนวทางกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์บุคคลเหล่านี้ท่านจะพบเห็นได้ทางทีวีมุสลิม สื่อวิทยุ และตามงานบรรยายต่างๆ และยังมีอีกหลายบทบาทหน้าที่ที่เป็นทั้งอาจารย์ ผู้นำครอบครัว และเป็นคุณครูที่จะคอยให้ความรู้กับเด็กๆ และก็ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้าน แต่ความสำเร็จเหล่านี้ที่กว่าจะได้มาต้องใช้ความพยายามอย่างมากมายเลยทีเดียว รายการครูสอนชีวิตขอเป็นแรงขับเคลื่อนหนึ่ง ที่จะขับเคลื่อนเรื่องราวของศาสนานำท่านผู้ชมนั้นไปสู่แนวทางของกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์เป็นเข็มทิศที่ช่วยให้ท่านผู้ชมนั้นไปสู่อาคิเราะห์ได้ง่ายขึ้น เรื่องราวของบุคคลท่านนี้ที่ใช้ชีวิตอยู่แถวชุมชนย่านคลอง10โรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์ ความสำเร็จเหล่านี้ไม่ได้มาอย่างง่ายดายต้องใช้ความพยายาม ความอุตสาหะและความอดทน ขอเชิญรับชมพบกับอาจารย์ท่านนี้เลยครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับก็ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครูสอนชีวิตนะครับ รายการนี้จะนำเสนอเรื่องราวของบรรดาโต๊ะครูและอาจารย์ต่างๆ ที่เราได้เห็นได้คุ้นหน้าค่าตาทางโทรทัศน์กันทางทีวีดาวเทียม ทีวีมุสลิมแห่งนี้ แล้วก็วันนี้นะครับสำหรับ รายการของเราก็ได้พาผู้ชมทุกท่านมาพบกับอาจารย์มูบาร็อกมะฮัมหมัดซอและห์ อัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับอาจารย์มูบาร็อกมะฮัมหมัดซอและห์นะครับจากหลายๆรายการ ตอนนี้อาจารย์มีรายการอะไรบ้างครับในทีวีมุสลิม
ครับก็มีรายการหลักอยู่บทบัญญัติจากฟากฟ้านะครับแล้วก็มีสอนการเรียนทางไกลนะครับแล้วก็มี อบรมมีคุตุบะห์
ครับ
นะครับมีคุตุบะห์ ครับก็มีอยู่ 2-3 รายการด้วยกันครับผม
ขออนุญาตถามถึงภูมิลำเนาเดิมของอาจารย์นะครับ อาจารย์มูบาร็อกนี่เป็นคนจังหวัดอะไรที่ไหนครับ
ครับครับก็เดิมก็คือเป็นคนกรุงเทพนะครับอยู่หนองจอกนะครับบ้านเดิมก็อยู่ในคลองอยู่คลอง11ครับเกิดที่คลอง11ครับ เป็นบ้านเกิด ครับผม
ก็เรียกได้ว่าก็อยู่ เป็นคนกรุงเทพนี่เองแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังทำงานในกรุงเทพเหมือนกัน
ครับเป็นคนกรุงเทพแต่ว่า ครับผม
แล้ว ในวัยเด็กของอาจารย์มูบาร็อกนะครับ อาจารย์มูบาร็อก ได้เรียน โรงเรียนสามัญหรือว่าศาสนาหรือว่าเรียนตามปอเนาะทั่วไปครับ
ครับ เริ่มเรียนเนี่ยนะครับเรียนระดับประถมศึกษาเนี่ยก็เรียนที่โรงเรียนสุเหร่าคลอง11 นะครับ
ครับ
จบป.6 ที่นั่นนะครับเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านในละแวกบ้านนะครับก็เป็นโรงเรียนสามัญที่ไปกลับธรรมดาแบบปกติเช้าไปเย็นกลับครับชื่อโรงเรียนสุเหร่าคลอง11ครับ
โรงเรียนสุเหร่าคลอง11นะครับ
ครับ
เรียนจนกระทั่งจบ
ป.6
ป.6 แล้วก็เรียนต่อไหมครับเรียนต่อมัธยม
พอจบป.6 ก็จะพักเว้นวรรคไปสักปีหนึ่งหรือว่า2ปีนะครับ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็มีเพื่อน ที่อยู่ในรุ่นเดียวกันพอจบป.6 เขาก็ไปเรียนไปต่อตามโรงเรียนอื่นๆไปต่อมัธยมอีกเพราะว่ารุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นป.6 รุ่นแรกเลยนะครับที่เป็นป.6 ครับ
อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นป.7
ครับมีป.7
ใช่
ครับผมป.6 ป.7 นั่นแหละ ครับ
แล้วสาเหตุที่อาจารย์ ได้หยุดพักการเรียนเพราะอะไรครับ
ครับ ก็คือตอนนั้นเนี่ยนะครับทางบ้านเนี่ยไม่มีความพร้อมนะครับในการที่จะส่งเพราะว่าคิดว่าการที่จะเรียนจะต่อออกไปเนี่ยนะครับจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของ ไปกินนะครับการใช้ชีวิตประจำวันที่ไปเป็นนักเรียนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องใช้นะครับก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยครอบครัวในขณะนั้นคิดว่ายังไม่พร้อมนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มี ญาติผู้ใหญ่ที่ว่าแบบ มาขอนะครับขอย่อบอกว่า เอาไปอยากจะให้ไปเรียนไปเข้าศาสนาก็ได้หรือว่าไปต่อมัธยมก็ได้ตรงนี้ก็ยังทางบ้านก็ยังยืนยันว่าขอให้พักก่อนยังไม่ได้เรียนนะครับ ในช่วงนั้นก็เลยเว้นวรรคไปปี2ปีครับ
แล้วสาเหตุที่ทำให้ได้กลับมาเรียนหนังสืออีกครั้งนี่มีอะไรเป็นจุดเปลี่ยนณตรงนั้นครับ
ครับ ก็คือ ในช่วงที่ระหว่างที่เราหยุดเรียนเนี่ยนะครับหยุดเรียนก็คือเรียนแบบระบบในระบบเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้ ชีวิตจริงๆก็คือไม่ได้หยุดเรียนนะครับมีน้องของยอคนหนึ่งนะครับที่ เรียน อาหรับมาลายูเนี่ยเรียนนะครับชื่อครูกอเซมนะครับซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ผมยังไม่จบนะครับก็อยู่บ้านเขาก็สอนพวกภาษามาลายูสอนพวกนี้ ก็ในความอยากรู้ผมไม่ได้เกี่ยงว่ามันเป็นภาษาอะไรนะครับเย็นก็พายเรือไป หลังละหมาดมักริบก็เอาหนังสือมาเปิดอ่านตัวต่อตัวเรียนกันเรียนนี่แหละเขาไม่ได้สอนใครนะครับ ก็ พอเลิกเรียนแล้วก็ค้างพอเช้าละหมาดซุโบฮ์แล้วก็พายเรือกลับเพราะนั่นถือว่าเป็นบ้านพี่ปานาอาเป็นบ้านน้องของยอนะครับก็ไกลพอสมควรพายเรือไปพอเสร็จแล้วเลิกเรียนก็พักนอนที่นั่นพักค้างเลยพอเช้าก็ กลับละหมาดหลังละหมาดซุโบฮ์ก็พายเรือกลับครับก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับช่วงระยะหนึ่งก็ ในขณะที่พายเรือผ่านไปผ่านมาเนี่ยในแต่ละบ้านส่วนมากในคนในคลองนะครับในคลอง11เนี่ยก็จะเป็นพี่น้องกันนะครับก็มี ลูกผู้น้องเนี่ยนะครับลูกผู้น้องคือแม่เขาก็เป็นลูกผู้น้องของพ่อ มันก็ชั้นเดียวกันเขาเป็นครูแล้วก็จบปี5จากโรงเรียนอิสลามบุรณศาสตร์เนี่ย
ครับ
นะครับจบปี5เสร็จแล้วก็เขาก็มาเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนสามัคคีธรรมวิทยาคือมัสยิดดารุลมุฮิบบีนที่ผมประจำทำหน้าที่เป็นคอเตบอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็เห็นว่าเราไม่ได้ขาดการต่อเนื่องในเรื่องของการเรียนนะครับโดยเฉพาะในเรียนเนี่ยไปเรียนในเรื่องของศาสนาเขาก็ถามว่าถ้าหากว่าจะทาบทามจะติดต่อเอาไปสอนหนังสือเนี่ย จะไปได้ไหมพอจะไปได้ไหมก็คืออยากให้ได้เรียนอยู่ก็อยากให้ได้งานทำด้วยนะครับ
ครับ
ก็ตกลงว่าไปเขาก็ติดต่อให้ไปสอนที่โรงเรียนอัลอิฮซานโรงเรียนอัลอิฮซานก็คืออยู่ที่ในลำเจดีที่ทางเข้าตรงข้ามกับมัสยิดลำหินดารุลมุกรบีนเนี่ย
ครับ
นะครับ ให้ไปสอนที่นั่นนะครับพอสอนที่นั่นได้ประมาณสักเทอมหนึ่งเนี่ยนะครับก็เริ่มคิดที่จะเรียนต่อเพราะว่า คือทางบ้านเนี่ยคิดว่าเขายังไม่พร้อมหนึ่งเหตุผลละแล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยยังมีความคิดในเรื่องของคณะใหม่คณะเก่าอยู่แล้วก็ในคลองสิบเนี่ยโรงเรียนคลองสิบเนี่ยเป็นที่รู้กันว่าคนคลองสิบเนี่ยนะครับตามภาษาบ้านเราก็คือว่าเป็นคนคณะใหม่แต่จริงๆแล้วก็คือว่าเป็นโรงเรียนที่บุกเบิกเป็นโรงเรียนที่สอนในเรื่องของซุนนะห์นะครับเป็นโรงเรียนแรกที่ได้รับมุอาดะละห์ได้รับการเทียบเท่าวิทยาฐานะนะครับในประเทศไทยก็คือเป็นที่รู้จักในเรื่องของซุนนะห์นะครับแต่ว่าด้วยกับคนในเมื่อ30-40
อืม ครับ ครับ ครับ
ปีที่แล้วนะครับเขาก็คงยังคิดอยู่ในเรื่องพวกนี้เพราะว่าสื่อการเรียนการสอนการพูดคุยในแวดวงวิชาการเนี่ยมันก็ไม่ได้กว้างขวางถึงปัจจุบันนะครับก็คิดว่าไอ้นี่ทำไม่เหมือนเราก็คือคณะใหม่แต่ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ยมันก็ถูกเราทำเนี่ยคือพวกพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราทำกันตามกันมาแบบนี้ถ้าผิดบางคนก็พูดถึงแบบว่ากันไปเลยว่าถ้าเกิดผิดเนี่ย
ครับ
ตกนรกเราก็ตกนรกไปอยู่กับปู่ย่าตายายนั่นคือความคิดของคนในยุคก่อน
ครับ
นะครับก็เลยตรงนี้เนี่ยจึงเป็นปัญหาอีกเป็นอุปสรรคอีกนะครับว่า ยังไม่ได้มีโอกาสมาเรียนแต่ในขณะที่พอเราไปสอนที่ไม่มาเรียนเนี่ยหนึ่งเนื่องจากความคิดอย่างนี้แล้วก็แรงทุนสนับสนุนเนี่ยมันก็คิดว่าค่าใช้จ่ายเขาคิดเอาอะนะครับว่าค่าใช้จ่ายที่เนี่ยมันจะต้องแพงจะต้องมาทุกวันต่างๆเหล่านี้แหละก็เป็นเหตุเป็นผลที่ว่าในขณะนั้นเนี่ยทำให้ผมไม่สามารถที่จะมาเรียนได้แต่ในขณะที่เข้าไปสอนที่โรงเรียนอันเอซาลัมเจดีเนี่ยนะครับ
อืม
ในขณะนั้นเนี่ยก็ได้ค่าตอบแทนนะครับเดือนหนึ่งประมาณ800 บาท
อืม
เราก็คิดว่ามาลองมาดูซิว่าค่าใช้จ่ายทางนี้เนี่ยเท่าไหร่ก็คือสอนที่นู่น2 เดือนนะเรียนที่นี่ได้ปีนึง
ครับ
เราสอนถ้าสมมุตินะครับได้ค่าตอบแทนตรงนี้2 เดือนเนี่ยเราก็ได้เอามาใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย ได้ปีนึง นะเราก็เลยตัดสินใจ นะในการที่จะ เดินเข้ามาแล้วก็ มาเรียน นะครับแล้วก็ เดินเข้ามาโดยมีคนที่พาเอามาฝากนะครับ ก็คือ ลูกผู้น้อง ของพ่อคนหนึ่งแล้วก็ลูกผู้น้อง ของแม่คนหนึ่งนะครับที่เป็นคนที่ เอามาฝากก็เลยได้มีโอกาสต่อเนื่องการเรียนก็คือได้ถ้าพูดกันจริงๆก็คือได้สอนเนี่ยก่อนเรียนนะครับได้สอนเนี่ยได้เป็นครูเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นนักเรียนปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคนนี่จะสอนเนี่ยต้องเป็นนักเรียนมาก่อนแล้วก็มาเป็นครูใช่ไหมครับแต่ว่าคือถ้าในระบบแล้วเนี่ยเราก็ได้ไปสอนก่อนแล้วก็ได้กลับมาเรียนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการต่อเนื่องในชีวิตทางด้านการศึกษาก็มาเริ่มเรียนที่นี่ครับ
ก็คือมาเริ่มเรียนที่โรงเรียนอิสลาม
อิสลามบูรณศาสตร์ครับ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของครูสอนชีวิตว่าในหนึ่งวันคุณครูทำอะไรบ้าง ไปที่ไหนและมีภารกิจอะไร เชิญรับชมไปพร้อมๆกันเลยครับ
สลามอะลัยกุมครับอาจารย์
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้อาจารย์จะไปไหนครับอาจารย์วันนี้
วันนี้ช่วงเช้าจะอยู่ที่โรงเรียนอิสลามบูรณศาสตร์คลอง10ครับ จะไปสอนที่คลอง10ก่อน
งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลอง10กันเลยนะครับ
ครับอินชาอัลลอฮ์ครับ ครับผม ไม่ต้องทอนครับครับ
ครับตอนนี้อาจารย์มุบาร็อกจะไปไหนต่อครับอาจารย์
ครับก็ตอนนี้ออดเข้าแถวแล้วนะครับก็จะไปตรวจดูแถวนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการอบรมหน้าแถวแล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาในการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงกลางคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรอย่างเช่นไม่ได้ลุกขึ้นละหมาดซุบฮีนะครับมีปัญหา วิทะเลาะวิวาทอะไรกันเราก็จะเคลียร์กันหน้าแถวนะครับจะมีก็แล้วก็จะมีการอบรมครับ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์เลยครับเดินเลยครับ
ครับ
يلا دعاء الصباح وفات ابدأ.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็คงจะ เน้นย้ำนะครับในเรื่อง ของการที่เราจะไปทัศนศึกษานะครับเนื่องจากเมื่อวานเราก็ได้พูดแล้วก็ได้คุยกันเอาไว้มั่งแล้วประการที่หนึ่งเลยก็คือว่าให้เราทุกคนได้รีบนำเงินมานะครับชำระให้กับอาจารย์ประจำชั้น ของพวกเราทุกคนนะครับพร้อมกับเอาใบอนุญาต ของผู้ปกครองจากผู้ปกครองเนี่ยมาให้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เตรียมตัวกันในการที่จะไปแล้วก็ขอให้ ในเรื่องของระเบียบในเรื่องของการแต่งตัวเมื่อวานนี้ครูได้พูดหน้าแถวแล้วนะครับว่า มีพี่ของเราได้ออกไปหาเสื้อไปดูเสื้อมาเพื่อที่จะให้มีระเบียบนะครับในการไปทัศนศึกษานะครับในการที่จะแต่งเนื้อแต่งตัวให้เหมือนกันแล้วก็ให้ถูกต้องตามหลักการของอิสลามด้วยนะครับอันนี้ก็คงจะเน้นย้ำเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ขาดไปหลายคนนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของระเบียบเรื่องของการแต่งกายนะครับของเราตอนนี้เรารู้อยู่นะครับว่าเครื่องแต่งกายของเราเนี่ยยังไม่ครบมีเข็มขัดยังไม่มีนะครับเข็มยังไม่มีก็ให้แต่งเท่าที่เรามีอยู่ก่อนนะครับส่วนเรื่องสีสันเรื่องของกางเกงเรื่องของรองเท้านั้นก็ขอให้ รักษานะสิ่งที่เป็นระเบียบเก่าระเบียบเดิมของเราเอาไว้นะครับเข็มขัดเราจะเห็นว่าบางคนเนี่ยหัวของ โรงเรียนนั้นนะครับก็จะเป็นหัวแบบตอนนี้เหมือนกับของเทคนิคมินเนี่ยเขาไม่ได้อะไรไม่ได้ใช้หัวละเพราะว่ามีปัญหากันนะครับแต่ของเราไม่ได้เคยไปมีปัญหากับใครก็เลยใช้อะไรใช้หัวโรงเรียนของเราเราจะเห็นนะครับที่ว่าที่มีอยู่บางคนที่ยังใช้หัวเนี่ยนะครับเป็นหัวปกติหัวธรรมดานั้นเนื่องจากว่าเรายังไม่ได้รับนะครับตรงนี้ก็ให้พยายามติดตามแล้วก็ถามไถ่ครูว่าได้มาหรือยังไม่ใช่เลยตามเลยนะครับได้แบบนี้ก็ดีสวมกันแบบนี้เลยไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปตามนะครับนี่ก็คือเรื่องหนึ่งที่ฝากเอาไว้ในเรื่องระเบียบของการแต่งกายนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราได้เคยพูดคุยกันเป็นประจำอยู่นั่นก็คือเรื่องของการละหมาดซุบฮีนะครับเมื่อเช้าเป็นยังไงมั่งฝ่ายอิบาดะห์นะครับฝ่ายอิบาดะห์เป็นยังไง ละหมาดซุบฮีครบไหม มีคนที่จะถูกตีออกโทรทัศน์ไหม นะ มีบ่าครบนะอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็ขอให้ ระมัดระวังรักษาตรงนี้ช่วยกันนะครับกฎระเบียบพวกเราก็ได้ร่วมกันนะครับในเรื่องของฝ่ายต่างๆเนี่ยได้ร่วมกันในเรื่องของการดูแลพวกเรากันเหมือนกับพี่ดูแลน้องนะครับก็ขอให้ ดูแลกันนะครับพวกเรารับผิดชอบกันร่วมกันตรงนี้นะครับก็คงจะฝากกับพวกเราเอาไว้นะครับ 2-3 เรื่องด้วยกันเรื่องที่เราจะเดินทางนะครับเรื่องการแต่งกายแล้วก็เรื่องของอิบาดะห์นะครับก็มีอะไรเหลือก็เดี๋ยวเชิญท่านอาจารย์ใหญ่ครับ อาจารย์ใหญ่จะคุยอะไรกับนักเรียนก็เชิญครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับก็เรื่องที่จะเน้นก็อย่างที่อาจารย์มุบารอกได้บอกกับพวกเรานะครับ ในเรื่องของการที่โรงเรียนนั้นจะพาเราไปทัศนศึกษานะครับที่พัทยาใต้นะครับที่นี้พัทยาใต้ ดังนั้นก็ ให้พวกเรานั้นนะครับ ต้องตระหนักให้มากนะครับในเรื่องที่เรานั้นโรงเรียนลงทุนตรงนี้ลงทุนตรงนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ไม่ใช่เราจะมาทำกันแบบว่าทำลวกๆและทำเพื่อที่จะให้พวกเราได้สนุกเปล่านะครับอันนี้ก็มันเป็นประโยชน์หลายๆอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับเป็นหมู่เป็นคณะนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับเราจะต้องเตรียมการแล้วเราจะต้องเตรียมเรื่องราวที่จะไปพูดคุยกันปฏิสิหัตกันนะในเรื่องของศาสนาก็เป็นสิ่งสำคัญอันนี้ก็คิดว่า เราก็คงจะพูดคุยกันต่อไปนะครับอันนี้ก็ขอฝากนะครับฝากตรงนี้ด้วยนะครับเราจะก็จะย้ำนะครับในเรื่องกฎระเบียบของโรงเรียนเราครูบอกแล้วนะครับอันนี้เราต้องมีความเคร่งครัดนะครับอนาคตก็อยู่ที่ระเบียบของเราถ้าเราจะเดินทางไปข้างหน้าอันนี้ก็ขอฝากย้ำกับนักเรียนทุกคนนะครับก็คงไม่มีอะไรนะครับก็ขอให้ขึ้นเรียนกันตามปกติแล้วก็ ทุกอย่างก็อินชาอัลลอฮ์ก็คงเป็นไปตามระบบของเราที่ได้บอกกันไว้นะครับก็เพียงแค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อืม มีคาบแรกมีวิชาตัฟซีรของปี 4ครับขึ้นไปสอนตัฟซีรวิชาตัฟซีรกุรอาน